วันนี้ก็จะมาให้ดูที่ศาลาสุชิน พอดีวันนี้มีงานศพที่เขาจะมาตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดศรีบุญเรืองพอดี ทางวัดก็จึงให้พระภิกษุที่อยู่ที่เนี่ยมาช่วยกันทำความสะอาดศาลาแล้วก็จัดศาลาเนี่ยใครรูปไหนว่างก็จะมาช่วย ส่วนรูปที่ไม่ว่างก็จะมีติดภารกิจแตกต่างกันออกไปตามบริบทบาทหน้าที่ อันนี้หลังจากที่เราเตรียม ความสะอาดศาลาอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาแนะนำว่าเนี่ย การทำบำเพ็ญกุศลศพมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูป แล้วเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากระถางธูปแล้วก็มีธูปอยู่สามเล่มเชิงเทียน แล้วก็จะมีแจกันที่ใส่ดอกไม้ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมี โต๊ะกราบพระบูชาพระพุทธรูป แล้วก็จะมีพรม อันนี้คือส่วนที่หนึ่งที่เราจะจุดธูปกราบพระรัตนตรัยกันก่อน คราวนี้มาดู ส่วนที่ ส่วนที่สอง ส่วนที่สองอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย โต๊ะอภิธรรม อันนี้ก็จะมี เนี่ยเรียกว่าโต๊ะอภิธรรม ก็มีเชิงเทียน ก็กระถางธูปแจกัน แล้วก็จะมีข้างล่างก็เหมือนกับอันแรกเลย มี ที่กราบพระบูชา แล้วก็มีเชิงเทียน แล้วก็เนี่ยมีพรมพรมอยู่ข้างล่าง คราวนี้ มาให้ดู จุด ที่สาม อันนี้จะ เป็น เนี่ยไว้ วางเตียงไว้ ของร่างผู้วายชนผู้ที่ไม่มี ลมหายใจแล้ว ก็จะมาตั้งไว้ ตามจริงเขาก็จะมาตั้งไว้ ตรงนี้ก่อน เขาก็จะมาทำพิธีสวดเอาศพเข้าโลง หรือก็จะมาให้ญาติพี่น้องรดน้ำศพก่อนนะ แล้วคราวนี้มาดูข้างใน ส่วนที่หนึ่งสองส่วนที่สี่ อันนี้ข้างในอ่ะที่เราเห็นอ่ะเป็นโรงเย็น แล้วเขาประดับประดาจากดอกไม้อ่ะ ให้มัน สวยๆ ส่วนอันนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นกระถางธูปแล้วแนะนำ ใส่ธูปแบบนี้มันจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง มันจะอยู่ได้นานกว่า อันเนี้ยแล้วก็เป็นน้ำตาเทียน อันนี้ที่กราบอ่ะแล้วเวลาที่เราจะมา กราบขอขมาศพไหว้ศพใช่ไหมแนะนำเนี่ยเอาธูปเนี้ยไว้ลึกๆเพื่อ ท่านอื่นอ่ะจะได้ไม่โดนธูปปักมือหรือว่าธูปร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้แห้ง ดอกไม้แห้งก็ได้ ดอกไม้สดก็ได้ แล้ว มาดูอีก ที่นึง อีกที่นึงนะ อันเนี้ยจะเป็นที่กวดน้ำ เนี่ย ก็จะใส่น้ำขวดไว้ คราวนี้ เขาจะใช้พระสี่รูปในการ เอาสวดศพเข้าโลงอันเนี้ย ก็จะเป็น ตาลปัตรก็นั่งตามเรียงลำดับพรรษาสี่รูปเลย ก็ตาลปัตรก็จะเขียนว่าเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าแปดรูปนี่ก็จะ อีกรูปนึงก็จะเขียนว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นะแล้ว สำหรับ ท่านที่เสียชีวิตเนี่ยมันจะมีที่นี่จะเป็นแบบนี้ ถ้าอายุห้าสิบปีขึ้นน่ะ เขาจะสวดแค่อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์จะไม่สวดสังฆะสังฆะคือที่แบบ บทเอื้อนๆยาวๆแต่ถ้าเลยห้าสิบห้าไปแล้วหรือหกสิบอ่ะเขาก็จะสวดสังฆะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ในกรณีกับเจ้าภาพด้วยว่าเขาอยากจะสวดไหมหรือไม่อยากจะสวดไหม แล้วบางกรณีเจ้าภาพเขาเอาแค่สี่รูปทุกคืนก็มี ก็จะมีเป็น ลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงเย็น อ่ะที่แบบใส่ไว้ถ้ามันถึงมันก็จะตัดของมันเอง อันเนี้ยจะเป็นโรงเย็น ที่ใส่ร่างผู้วายชนอยู่ข้างใน ก็มีประมาณนี้ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวจะมาตอบให้ก็มีประมาณนี้แหละเจริญพร อ่ะแล้วอีกอย่างนึงลืม อันนี้มาข้างข้างนอก ข้างนอก เนี่ยข้างนอกอ่ะ ก็จะ จัดเก้าอี้ไว้ สำหรับแขกที่มาร่วมงานพิธี นะเออ เนี่ยจะมีแขกที่มาร่วมงานพิธี ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเมนเมนเก่าอยู่แต่เมนใหม่ก็สร้างเสร็จแล้ว แล้วเรื่องเมนใหม่เนี่ยคือต้องทำพิธีก่อน ต้องทำพิธีถอนเมนเก่าแล้วก็หาต้นกล้วยมาเผาก่อนเป็นเอาเลิกเอาชัยแล้วต้นกล้วยต้องอายุยืนยืนประมาณร้อยกว่าปีเขาถือว่าเป็นกสุกสุโลบายหรือว่าเป็นเคล็ดอะไรนี่แหละก็มีประมาณนี้นะเจริญพร